ใน Risa 3D นะครับเราสามารถสร้างหน้าตัดปกติหรือสร้างหน้าตัดเสริมเข้าไปในตัวโปรแกรม Risa 3D หรือ 2D ก็ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าตัดแบบ normal ปกติธรรมดาหรือเป็นหน้าตัดประกอบนะครับเราสามารถทำได้โดยใช้คำสั่ง Risa Section นะครับในเบื้องต้นนะครับให้ดับเบิลคลิกโปรแกรมเข้าไป ในตัว Risa Section เนี่ยในขั้นตอนแรกที่เราเข้าไปปุ๊บเนี่ยเขาจะสร้างชื่อของหน้าตัดให้เราแล้วเป็นชื่อ default ไว้ก็คือให้ไปดูที่ section current file ก็คือเป็น section 1นะครับทีนี้เวลาคือเขาจะสร้างให้เราเป็น section แรกไว้แล้วแต่ทีนี้ตัวนี้มันหมายถึงชื่อของ section หรือหน้าตัดที่เราต้องการสร้าง เพราะฉะนั้นเราสามารถแก้ไขชื่อโดยคลิกปุ่มเมาส์ซ้ายแล้วคลิกขวา หรือคลิกขวาก็ได้แล้วก็ rename นะหรือเราใช้คำสั่งที่ตัวนี้นะฮะ rename current ก็คือ rename ตัวนี้ในที่นี้ผมสมมุติว่าให้เป็น compound 1แล้วผมโอเคไปนะครับหลังจากนั้นผมก็ทำการสร้างหน้าตัดประกอบบนพื้นที่ทำงานตัวนี้โดยใช้ Shape Library ใน Shape Library เนี่ยเราสามารถใช้อาจจะเป็น Basic Concrete Shape ซึ่งมีรูปร่างต่างๆนะครับหรือ Basic Steel Shape หรือใช้ Data จาก Risa มาสร้างก็ได้นะครับในที่นี้ผมต้องการเอาเป็นหน้าตัดประกอบของตัว I แล้วมีตัว C วางอยู่ข้างบนนะครับผมก็ไปคลิกเลือกตัว I นะวิธีการเลือกเพื่อให้หน้าตัดลงมาที่พื้นที่ทำงานด้านขวามือทำโดยการดับเบิลคลิกหรือลากมานะดับเบิลคลิกนะซึ่งเมื่อหน้าตัดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราสามารถแก้ไขขนาด dimension ของเขาได้โดยเอาเมาส์ไปวางเห็นไหมฮะคลิกที่ขอบคลิกปุ่มเมาส์ซ้ายหนึ่งครั้งเมื่อไฮไลท์เป็นสีเหลืองเสร็จแล้วค่อยดับเบิลคลิกเข้าไปนะสามารถแก้ไขได้นะแก้ไขได้ เมื่อแก้ไขข้อมูลเสร็จเรียบร้อยแล้วให้กด refresh นะแล้วก็โอเคออกไปนะครับต่อมาผมจะใส่ตัว C เข้าไป ผมลากตัว C มานะผมต้องการให้ตัว C มีขนาดตามต้องการและวางอยู่ข้างบน เพราะนั้นวิธีให้ตัว C วางอยู่ข้างบนก็คือให้คลิกเลือกนะฮะแล้วเลือกคำสั่งตัวนี้นะฮะตัว C จะไปอยู่ข้างบนทีนี้ถ้าต้องการให้ตรงจุดกึ่งกลางแล้วก็ใช้คำสั่งนะครับทีนี้เนื่องจากตัว C ถ้าหากว่าขนาด dimension ของเขามีขนาดที่ไม่เป็นไปตามที่เราต้องการนะก็ให้คลิกปุ่มเมาส์หนึ่งครั้งแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไปนะดับเบิลคลิกเข้าไปเสร็จแล้วก็ไปแก้ไขสมมติผมให้เป็น10มันเป็น30 หลังจากนั้นก็กด refresh นะครับ refresh เสร็จเรียบร้อยแล้วก็โอเค นะเขาจะมาแล้วนะแต่ที่นี้เขายังไม่มา attach กันนะครับแล้วก็กดปุ่มเมาส์ซ้ายหนึ่งครั้งค้างไว้ แล้วก็ คลิกนะแล้วจัดให้อยู่กึ่งกลาง นะครับ เมื่อทำเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ให้เขาคำนวณนะครับ เสร็จแล้วก็ให้คำนวณตัวtorsional constant ด้วย นะ คำนวณเสร็จเรียบร้อยก็โอเค นะ หลังจากนั้นถ้าหากเราต้องการสร้าง section ใหม่อีกเราก็ไปที่ คำสั่งตัวเดิมนะ add new section ก็จะมาแล้วทำการเปลี่ยนแปลงแก้ไขชื่อนะฮะ สมมติผมใช้คำว่า compound 2 แล้วก็โอเค นะครับ ผมต้องการให้เป็นหน้าตัด แปลกๆนะฮะ ตัวนี้นะครับ แล้วก็คลิกเข้าไป อันนี้เป็นการสมมุติเท่านั้นนะครับ เอาในที่นี้เพื่อง่ายสมมติผม มันจะเสียเวลาสมมติว่าผมใช้หน้าตัดนี้ก็แล้วกันนะครับใช้หน้าตัดนี้เสร็จแล้วผมก็ให้เขาคำนวณแล้วก็คำนวณตัว torsional ตัวนี้ด้วย นะเสร็จแล้วก็โอเค เมื่อเราสร้างหน้าตัดเป็นชื่อเรื่อยๆอย่างเช่นถ้าเราต้องการทำเป็นเหล็กกลม เหล็กไวแฟงอะไรก็แล้วแต่เรามันจะมีเราพิมพ์ชื่ออย่าให้ซ้ำกันนะเรียงมาเรื่อยๆนะครับ นะเสร็จแล้วเนี่ยอย่าลืมให้ทำการเซฟนะครับเซฟไฟล์หน้าตัดทั้งหมดตัวนี้ให้เซฟ นะ ไฟล์เขาจะเป็นนามสกุล .nms พิมพ์ชื่อลงไปสมมติผมใช้คำว่า sp ใช้คำว่า sp สมมตินะครับ แล้วให้ไปเก็บไว้ที่ไหนให้จำในที่นี้ผมสมมติว่าให้เก็บที่โฟลเดอร์ Risa 3D 81 ตัวนี้สำคัญมากนะครับ นะสำคัญมากจำชื่อตรงนี้ให้ดีชื่อหน้าตัดกลุ่มของหน้าตัดแล้วไปเซฟอยู่ที่ไหน เสร็จแล้วผมเซฟ หลังจากนั้นก็ให้ออกไปคลิกออกไป เมื่อคลิกไปเสร็จแล้ว ท่านเปิด Risa 3D ขึ้นมานะครับ <coughs> หน้าตัดที่สร้างเมื่อกี้นี้จะใช้ใน Risa 3D ได้ท่านต้องไปดึงเข้ามาวิธีการทำก็คือให้ไปที่ Tool นะ Tool เสร็จแล้วให้ไป Preference แล้วให้ไปที่ File Location ตัวนี้สำคัญมากนะครับตรง File Location เป็นที่จัดการที่จะให้ฟัง ให้โปรแกรมรู้ว่า Data ข้อมูลที่เราทำงานอยู่ที่ไหนอะไรยังไงสำคัญมากนะตรงนี้ ทีนี้เราต้องการดึงหน้าตัดเหล็กเข้ามา ให้เราไปคลิกตรงที่ Steel Shape นะฮะเดี๋ยวนะ Risa Section นะฮะ นี่ฮะให้เราไปคลิก ข้อมูลนะฮะที่เราสร้างมาเรียบร้อยแล้วก็จะต้องดึงมาเก็บ นะดึงมาเก็บ อยู่ในหมวดหมู่ของ Risa Section นะครับ เราก็คลิกว่าคลิกเลือกตรงนี้ นะ เราไปดูว่า ไอตัว section ที่เราสร้างมาเนี่ย เก็บไว้ที่ไหน ในที่นี้ผมให้เก็บไว้ที่ โฟลเดอร์ของ Risa 8 ใช่ไหม 8.1 ผมก็ ตรงนี้ผมไปนี่ดีกว่า นะ ผมเก็บไว้ที่ Risa 3D 8.1 ชื่อเสริมพันหนึ่ง นี่นะฮะเสริมพันหนึ่ง .nms คลิกเลือกปุ่มมาซ้ายหนึ่งครั้งแล้วก็ Open นะ พอ Open เสร็จแล้วก็อย่าลืม Apply นะครับ Apply แล้วก็โอเคไป ตัวนี้สำคัญมากนะครับนะอย่าลืมนะครับ ต้องคลิกที่ Risa Section นะครับ แล้วก็ browse หาว่าไฟล์เราวางไว้ตรงไหน เมื่อ Apply หรือโอเคเรียบร้อยแล้วเนี่ย เราจะต้องปิดโปรแกรมตัวนี้แล้วเปิดขึ้นมาใหม่ถึงจะใช้งานได้นะครับ หลังจากนั้นให้ท่านไปดับเบิลคลิกเปิดโปรแกรม Risa 3D ขึ้นมาใหม่ เมื่อเปิดมาเรียบร้อยเนี่ยแล้วเนี่ยสมมติว่าผมต้องการโมเดลผมคลิก นะ ทีนี้เวลาใช้งาน ไฟล์เมื่อกี้นี้นะจะถูกดึงมาเก็บอยู่ในที่ general นะ general แล้วให้ไปที่ อะไรฮะ assign shape directory นะ ให้ไปคลิกที่ ปุ่ม general ตัวนี้ นะแล้วไปคลิกที่ Risa Section นี่นะฮะเขาจะโผล่ขึ้นมาแล้ว นะของเราคือ compound 1 compound 2 ตัวนี้สำคัญนะครับจำให้ดีนะครับ ในการใช้งานนะครับในการใช้งาน ในการใช้งาน ในการใช้งานนะครับ อย่าลืมนะครับ หน้าตัดหลังจาก add เข้ามาใน Risa 2D หรือ 3D แล้วเนี่ย ในการใช้งานเวลาเราจะโมเดลซ้ำอีกรอบนะครับ นะ เขาอยู่ในหน้าตัด General นะครับ Member Material Type นะ แล้วให้ไปคลิกที่ Assign Shape Directory นะ Start Shape นะ เสร็จแล้วให้ไปคลิกที่ General นะครับ แล้วที่ตรง Database Menu Picture นะ ตรงนี้นะ ตรง Database ตรงนี้นะฮะให้มาคลิกที่ Risa Section แล้วหน้าตัดที่เราสร้างไว้เขาจะโผล่ขึ้นมาแล้วก็โอเค นะเสร็จแล้วก็ลองวาดดู เขาจะมาเรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> นี่คือ ตัวอย่างวิธีการสร้างหน้าตัด ในการสร้าง ไม่ยุ่งยากเท่าไหร่แต่วิธีดึงมาใช้งานตรงนี้ต้องพึงให้พึงระวังให้ดีนะครับ